สหรัฐเผชิญเหตุกราดยิง ครั้งรุนแรงในที่สาธารณะอีกครั้ง โดยสำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐ FBI รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนเหตุกราดยิงที่โบสถ์ Church of Jesus Christ of Latter-day Saints นิกายมอร์มอน ในเมืองแกรนด์บลังก์ รัฐมิชิแกน ตกเป็นเป้าหมายระหว่างทำพิธีทางศาสนา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คน และบาดเจ็บ แปด คน อาคารที่เกิดเหตุได้รับความเสียหายอย่างหนักจากเพลิงไหม้ ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุมีความพยายามจุดไฟหลังลงมือกราดยิง ตำรวจเปิดเผยชื่อผู้ก่อเหตุ คือนายโทมัส เจคอบ แซนฟอร์ด อายุ สี่สิบ ปี อดีตทหารสหรัฐ ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญหลังปะทะด้วยอาวุธปืนนาน แปด นาที บริเวณลานจอดรถของโบสถ์ ขณะที่ FBI ระบุว่าเป็นการก่อเหตุรุนแรง แต่ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับการก่อการร้าย หรือเหตุกราดยิงอื่นๆ โดยยังไม่ทราบแรงจูงใจ พร้อมชื่นชมเจ้าหน้าที่โบสถ์ที่ช่วยเหลือเยาวชนและเด็กให้ปลอดภัย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกแถลงการประณามเหตุรุนแรง พร้อมชี้ว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความอันตรายที่สังคมคริสต์ในสหรัฐเผชิญอยู่ ก่อนหน้านี้สหรัฐเคยเกิดเหตุลักษณะเดียวกัน เช่น เหตุกราดยิง โรงเรียนคริสต์ที่เมืองมินนิแอโพลิส รัฐมินนิโซตา เมื่อสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย และบาดเจ็บจำนวนมาก เหตุการณ์นี้สะท้อนความท้าทายด้านความมั่นคง ภายในประเทศของสหรัฐที่ต้องรับมือ อาชญากรรมจากความเกลียดชังและอุดมการณ์หัวรุนแรง ที่จะไม่ใช้การก่อการร้ายขนาดใหญ่ ในกรณีดังกล่าว FBI ส่งเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย นาย เข้าควบคุมพื้นที่และออกข้อความแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยของชุมชน
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence